สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมช่างเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมผลงานชุดครัวปูนอีกหนึ่งชุดครับผมหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านสุภาลัยนะครับเขตแถวซอย กันตนานะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจผมเข้ามาติดตั้งชุดครัวชุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างปูนแล้วก็หน้าบ้านก็สั่งทำกับผมอีกหนึ่งชุดครับเดี๋ยวไปชม กันครับว่าหน้าตาชุดครัวชุดนี้มีอะไรบ้างครับฟังก์ชันการใช้งานเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ครับผมชุดเคาน์เตอร์ครัวปูนอีกหนึ่งผลงานครับเดี๋ยวดูโดยรวมก่อนนะครับ อธิบายไปนะครับเป็นลักษณะของชุดครัวตัว L นะครับเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดนะ ตัว L นะครับ แล้วก็ มี I ฝั่งนี้อีกด้วยครับ เดี๋ยวก็เป็นลักษณะของเคาน์เตอร์ครัวปูนที่แบบ เพิ่ม พื้นที่ของหน้าบานนะครับเพิ่ม การใช้งานให้มันได้มากขึ้น ไม่ใช่เป็นแบบหน้าบานห่างกันนะครับ แล้วก็โครงสร้างครัวปูนตัวนี้ก็คือผมหล่อแบบเองนะครับหล่อแบบปูนเองนะครับหล่อให้ โครงสร้างบางนะครับเพื่อที่ว่าหน้าบานเวลาเอามาติดตั้งแล้วจะอยู่ได้ใกล้ๆกันแต่ก็ยังมีความแข็งแรงของโครงสร้างปูนอยู่นะครับเดี๋ยวมาชมขนาดกันครับว่าห้องครัว ห้องนี้ขนาดเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยววัดไปเลยนะครับ เวลาลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมวัดพื้นที่มาให้ผมคิดราคาก็คือวัดผนังชนผนังเลยนะครับผม2 เมตร ด้านนี้ประมาณ2 เมตร 90ครับแล้วก็ เพิ่มตรงนี้มา ครับ อันนี้เมตร 88ก็ตีไปเมตร 90นะครับ นี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ2 เมตร 10กว่าๆนะครับผม ลักษณะของโครงสร้างปูนนะฮะของผมที่ทำก็จะเป็นลักษณะของ step แบบนี้นะครับโครงสร้างปูน นะครับ เป็น step นะครับอันนี้คือ top หินแกรนิตก็จะยื่นออกมานะครับมีตัวรับ top แล้วก็มีตัว โครงสร้างอยู่ข้างในครับเพราะว่าเวลาเรายืนทำอาหารนี้เราจะไม่เกะกะตัวหน้าบานนะครับ ยืนพิงทำอาหารได้นานๆเลยนะครับ ส่วนประกอบของโครงสร้างปูนมีอะไรบ้างนะครับโครงสร้างปูนนะครับแล้วก็หลังนี้ใช้ top หินแกรนิตดำอินเดียครับแล้วก็ผมใช้วิธีเจียแบบเจียขัดเงานะฮะ ครับ ก็มันจะเงาเหมือนกับตัวสันเนี่ยมันจะเงาเหมือนกับตัว top นะครับ ครับขัดเงาแบบนี้ก็คือจะมีส่วนที่ดีตรงที่ว่าระยะยาวยังไงก็เงาอยู่ตลอดเวลานะครับไม่มี จะไม่มีความด้านมาเลยนะครับจะเป็นสีเดียวกันกับ top ครับบางที่เขาอาจจะแบบแค่ขัด ลบ มุมแล้วก็ขัดข้างหน้าแล้วก็ใช้น้ำยาทาบัวทาที่เป็นสีดำครับใช้ไปสักพักหนึ่งน้ำยาก็จะลอกนะครับพอเราเช็ดทำความสะอาดปุ๊บก็จะมี ดำๆด่างๆสีจะต่างกันเลยกับตัว top ด้านบนนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของ ดำอินเดียก็คือพวกน้ำพวกของเหลวจะซึมผ่านได้ยากนะครับตรงนี้ ครับ top หินแกรนิตนะครับตัวนี้ผมเริ่มต้นก็คือผมทำโครงสร้างให้กับลูกค้านะครับ โครงสร้างกบปูนนะ ก็ ปูกระเบื้องผนัง นะครับปูอันนี้คือปูล้อมห้องเลยนะครับ ทำโครงสร้างเสร็จผมก็จะเตรียมพวกงานระบบไฟนะครับระบบไฟตรงไหนที่แบบควรจะเพิ่มเติมนะฮะมีเพิ่มเติมไฟสำหรับ ปลั๊ก ของตัวไมโครเวฟนะครับปลั๊กใช้งานทั่วไปนะครับ ครับแล้วก็มีเพิ่มมา ปลั๊กไฟมีปลั๊กไฟของเครื่องดูดควันนะครับ อันนี้ก็จะมีปลั๊กไฟของตู้เย็นแล้วก็ตัว เครื่องทำน้ำเย็นนะครับ พอผมทำโครงสร้างเสร็จปูกระเบื้องเสร็จก็ติดตั้งตัวนี้นะครับติดตั้งท็อปหินติดตั้งท็อปหินเสร็จปุ๊บ ก็ตัวนี้ก็เป็นการติดตั้งตู้อันนี้ตู้คือผมทำเองนะครับอันนี้นะฮะเป็นลูกค้า สั่งทำเป็นแบบมีระบานเป็นมีลูกฟักหน่อยนะครับ มีลูกฟักเพิ่มมิติของตัวหน้าบ้านออกมานะครับ ครับมาดูฟังก์ชันข้างในไหมครับ ก็เริ่มตัวนี้เลยนะฮะ ฟังก์ชันข้างในก็นี่ ครับลิ้นชัก3ชั้นนะครับก็มีถาดใส่ช้อนให้นะครับ แล้วก็ตัว รางก็ใช้เป็นแบบลดแรงกระแทกเวลาเราปิดนะ นี่ครับเลื่อนลงไปแรงๆนะรับน้ำหนักได้ต่อชั้นอยู่ที่ประมาณ30กิโลนะครับนี่ครับ แบบ soft close นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ระวางพวกที่เป็น มีดทัพพีนะครับ ครับลิ้นชักล่างครับตัวลิ้นชักล่างก็ใส่เป็นพวกกระปุกพวกขวดนะครับ ถัดมาครับ อันนี้ขวดเครื่องปรุงอยู่ใกล้เรานะครับหรือว่าจะวางข้างบนก็ได้หรือว่าอันนี้จะเป็นสต็อกก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบลดแรงกระแทกเหมือนกันนะครับ เปิดเข้ามาข้างในนะครับ ครับเป็นชั้นอันนี้ก็ชั้นหินนะครับ จะสังเกตว่าผมจะปูกระเบื้องข้างในด้วยนะครับ ครับปูกระเบื้องพื้น ด้านในนะครับด้านข้างนะครับแล้วก็ ด้านในหมดเลยนะครับส่วนตัวนี้ผมจะใช้วิธีทาสีเอานะครับแต่ว่าด้านล่างของตัวนี้ก็ไม่ใช่แผ่นปูนอีกนะครับเป็นแผ่นเรียกว่าผมเรียกว่าเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับค่อยแล้วก็ทาสีครับใช้สีทาฝ้าทา นะครับมันจะดูเรียบร้อยแล้วก็ ป้องกันเศษปูนเวลาเราทำอาหารเราสับอยู่ สับโขกอยู่เนี้ยเศษปูนมันจะได้ไม่หล่นลงภาชนะเรานะครับ แล้วก็ตัวหน้าบานนี้นะครับผมอธิบายไปด้วยเลยแล้วกันหน้าบานเป็นไม้ HMR นะครับไม้ M เขียวนะครับอันนี้คือไม้กันชื้นมันจะพัฒนามาจากไม้ MDF ครับมีความอัดแน่นเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือผสมพวก สารกันชื้นกันเชื้อราเข้าไปนะครับสีมันจะต่างกันกับตัวไม้ MDF ทั่วไป นะครับ ขึ้นรูปได้ดีนะครับมีความเรียบนะครับทำงานเอามาทำเป็นหน้าบานได้นะครับส่วนตัวนี้ เป็นวงกบนะครับ วงกบนี้ผมทำมาจากไม้สะเดานะครับว่าไม้สะเดานี้เป็นไม้จริงนะฮะปลวกไม่กินแล้วก็โดนน้ำก็ไม่บวมด้วยครับใช้งานแบบนานๆระยะยาวเลยนะครับ ก็ตัวหน้าบานผมก็ใส่ตัว ลูกยางนะฮะเป็นแบบฝังกันกระแทกหน่อยนะครับ กันกระแทกของหน้าบานที่เวลาเราปิดไปครับที่จะชนกับตัวนี้ ครับ บานพับก็ใช้เป็นแบบ ซอฟต์โค้ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอันนี้ชั้นหิน ครับผมถ้าหลายๆงานผมก็จะมีสลับกัน บางที ลูกค้าก็ใช้เป็นแบบตะแกรงบางทีก็ใช้เป็นแบบชั้นหินแล้วแต่ความเหมาะสมของเรานะครับว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับแบบนี้ใส่ได้เยอะเต็มพื้นที่เลย ครับการจัดเก็บจัดวางก็จัดวางส่วนที่แบบเราหยิบจับแบบบ่อยๆอยู่ด้านหน้าอันนี้ไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่ก็อยู่ข้างใน ครับ ครับผม ส่วนสีผมยังไม่ค่อยอธิบายสีนี่ก็คือจะไม่ได้ใช้เป็นสีพ่นอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับจะใช้เป็นสี PU นะฮะซึ่งจะมีความแข็งเราจะ ผสม ทินเนอร์ตัวสีแล้วก็เร่งแข็งนะครับตัวสี PU นี่คือถ้าไม่ผสมตัวเร่งแข็งคือ ไม่แข็งเลยครับมีความเหนียวมากกว่านะครับ ครับอันนี้ถัดมาใส่ ถังแก๊สครับ ก็อันนี้พอหน้าบานทำเองผมก็แล้วแต่จริงผมทำเป็นลูกฟักย่อยสำหรับมีเป็นช่องอันนี้คือช่องระบายนะครับเผื่อว่ามีแบบ แก๊สรั่วอะไรเนี่ยเราได้กินแก๊สจากตัวนี้นะครับระบาย ถัดมาครับ มีตะแกรงข้างในนะครับ นี่ผมทำเป็นตู้เข้าไปเลยนะครับเพราะว่าเวลาพวกตะแกรงเนี่ย ยึดกันกับตัวที่เป็นไม้เนี่ย มันเกิดระยะผิดเพี้ยนกันเล็กน้อยเนี่ยยึดกันกับตัวไม้เรา สามารถที่จะย้ายได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเอาไปยึดกันกับโครงที่เป็นโครงปูนอยู่แล้วเนี่ยมันจะเพิ่มเยอะนะฮะแล้วก็เวลาแบบรูมันห่างกันแค่3มิล4มิลปูนเนี่ยจะทำได้ยากนะครับยึดกับไม้จะมีความแข็งแรงมากกว่าปูนนะครับ อันนี้คือเป็นทั้งตู้ผมยัดเข้าไปนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งตู้หรือว่าเป็นแค่วงกบแบบนี้นะฮะ วงกบแบบนี้ ผมจะปูกระเบื้องหมดนะฮะภายในของตัวนี้ก็ปูกระเบื้องหมดปูกระเบื้องเหมือนกันนะครับเพราะว่า ยิ่งเป็นตู้ ทึบแบบนี้นะฮะถ้าเราแบบเป็นปูนเปลือยๆเลยโดยที่ไม่ปูกระเบื้องนี่มีแน่นอนกลิ่นอับความชื้นเชื้อรา ครับอันนี้ปูกระเบื้องป้องกันไว้ก่อนเลยนะครับ ครับแล้วหน้าบานห่างกันเยอะไหมก็ ปกติก็ ผมทำหน้าบานคือห่างกันอยู่ประมาณ2 เซน ครับแล้วแต่นะครับ
ไม่เห็นค่ะ
ประมาณ2 เซนเห็นไหม
โอเค2 เซน
ครับประมาณ2 เซนนะฮะแต่จะให้ชิดกว่านี้ก็ไม่ได้นะฮะถ้าชิดกว่านี้แนะนำเป็น built-in นะฮะ built-in แล้วก็เปลี่ยน จากไม้ particle ไปเป็นไม้จริงเป็นไม้สะเดาแต่ว่าราคาจะสูงขึ้นนะฮะราคาสูงขึ้นมากกว่าของปูนนะครับ มาตัวนี้ต่อครับมีอะไรอีก ตัวนี้วางของเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับแบบนี้แล้วก็ เป็นแบบลดแรงกระแทกอีกนะครับ soft close นะครับ ครับ ถัดมาครับอันนี้ก็เป็นคว่ำจาน นะครับ ถัดมาครับบานกว้างใหญ่ นะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นมุ้งลวดกันแมลงทีหนึ่งนะครับ นี่ก็ เปลี่ยนวิธีติดตั้งให้ลูกค้านะครับแต่ก่อนเขาแถมมา ก็ถ้าพูดตรงๆก็ตัวนี้มันมีความทนทานมากกว่า นะครับมีความทนทานมากกว่าที่เป็นท่อที่เขาแถมมากับตัวซิงค์ผมก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาท่อตันเราก็เปลี่ยนตรงนี้นะฮะถอดหมุนเกลียวตรงนี้ออกมานะครับ ครับ ครับผมพอติดตั้งหน้าบานแล้วอันนี้ก็ตู้แขวนครับ ตู้แขวนผมก็จะทำแบบง่ายๆนะครับผมมีชั้นปรับระดับให้นะฮะ ก็เลือกปรับตามรูตัวนี้เลยนะครับ ครับ soft close นะครับ ครับแล้วก็ถ้า ลูกค้าสั่งสีไหนผมก็พ่นสีนั้นเลยนะครับง่ายๆถ้ากลัวแบบบางทีมันก็อาจจะโดดไปใช่ไหมครับถ้าว่า หน้าบานสีดำแล้วตู้ข้างในสีขาวเปิดขึ้นมาก็มันอาจจะมีโดดโทนเกินไป ครับ ก็เลยพ่นเป็นสีดำไปด้วยเลยนะครับ อันนี้ ครับอันนี้เป็นวางสต็อกขวดนะครับขวดเครื่องปรุงหรือว่าตอนที่เราใช้เราก็ตรงนี้ก็ได้นะฮะหรือไม่ก็ เพื่อพวกขวดพวกนี้มันมีแบบ หยดปลายแบบค่อยๆไหลเราอาจจะปูพวกกระดาษ หรือว่าผ้ามันรองก่อนก็ได้นะครับ ครับแล้วก็เชื่อมตัวเครื่องดูดควัน เครื่องดูดควันเดี๋ยวนี้ เป็นลักษณะที่แบบว่า เป็นมีความเป็นดิจิตอลมากขึ้นนะครับผมก็ เลยเพิ่ม ตัวเบรกเกอร์สำหรับเปิดปิดนะฮะถ้าปิด off อยู่ก็นี่ เปิดไม่ได้นะฮะ ครับก็เปิดปิดหน่อย นะครับ ครับ เนี่ย มีความเป็นดิจิตอลเข้ามานะครับ ครับอันนี้ ครับ ครับแล้วก็ตัวนี้จะสังเกตว่าตัวแผ่นปิดตัวนี้ใหญ่เพราะว่าท่อขึ้นนี่นะครับแล้วก็เจาะออกด้านข้างนี้นะครับขึ้นฝ้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ของฝ้า เล็กนะครับข้างบนไม่สามารถที่จะเอาท่อ ร้อยผ่าน ในฝ้าได้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมชุดครัวชุดนี้ที่ผมทำก็คือ อยากจะถ่ายรูปแบบของงานที่ผมทำให้กับท่านผู้ชมได้เห็นว่าการทำงานของผมมีอะไรบ้างขั้นตอนในการทำของผมมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมไล่หลักๆวันแรกที่ผมเข้ามานะครับผมก็จะทำงานโครงสร้างก่อนนะครับงานโครงสร้างปูนแบ่งช่องแบ่งขาเป็นช่องๆนะครับ ต่อมาก็เป็นการทำงานระบบครับระบบไฟ ไล่ระบบไฟนะครับพอไล่ระบบไฟเสร็จแล้วก็เป็นการงานปูกระเบื้องนะครับ จริงๆจริงๆจะทำตัวหน้าบานไว้รอ ตอนที่เราสรุปแบบกันแล้วกับลูกค้านะครับอันนี้คือพูดถึงแค่ว่าทำหน้างานจริงนะครับหน้างานจริงในขั้นตอนในการทำมีอะไรบ้างนะครับวันแรกเข้ามาก็ก่อโครงสร้าง ทำงานระบบนะครับ แล้วก็ปูกระเบื้อง โดยส่วนมากก็ ติดตั้ง ชุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับผมก็จะมีส่วนที่ทำงานเยอะก็คือส่วนของกระเบื้องจะใช้เวลานานมากกว่านะครับ กระเบื้องนี้ก็ตีถ้า 2 อาทิตย์ก็คือกระเบื้องนี้ก็อาทิตย์ กว่าๆนะครับ ก็อีก 3 วันก็คือเป็นงานติดตั้งพวกนี้นะฮะงานติดตั้งพวกนี้จะไม่นานเท่ากับ งานปูกระเบื้องนะครับผม ก็ที่หลักๆผมก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นว่า นอกจากรูปถ่ายที่ผมถ่ายในคลิปแล้วถ่ายในเพจผมแล้วนะครับ ผมก็อยากจะถ่ายเป็นคลิปให้ลูกค้าเห็นว่า โครงสร้างของเคาน์เตอร์ครัวปูนของผมงานของลูกค้าแต่ละท่านที่ผมทำให้นี้ข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็วัสดุที่ใช้มีอะไรบ้างจะอาจจะได้เห็นภาพมากขึ้นมากกว่ารูปถ่าย แล้วก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นมากกว่ารูปถ่ายที่ผมถ่ายลงในเพจก็เลยทำเป็นคลิปให้ดูนะครับ แล้วก็ผมบางทีผมก็พูดติดติดขัดขัดเพราะว่า <laughs> ยังเป็นไม่ใช่นักเล่าที่ดีนะครับ ผมก็ต้องขออภัยไว้ที่นี่ด้วยนะครับ ยังเรียบเรียงคำพูดตัวเองแบบติดติดขัดขัดอยู่นะครับ เพราะว่า นานๆถ่ายคลิปทีอาทิตย์หนึ่ง ถ่ายคลิปหนึ่งแล้วก็ไปทำงานประกอบ หน้าบานก็ แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็ค่อยมาอธิบายให้กับท่านผู้ชมได้เห็นตัวรูปแบบหน้างานก็เน้นที่ หน้างานเป็นหลักนะครับผมคำพูดผมก็บางทีก็ติดติดขัดขัดก็ต้องขออภัยอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับชุดครัวชุดนี้ก็มี จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมหวังว่า ท่านผู้ชมอาจจะมี เพิ่มเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาชุดครัวอยู่นะครับ หรือว่าถ้า ชอบผลงานของผมก็ลองติดต่อเข้ามาในทางไลน์ทางเพจหรือว่า คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของช่องวิดีโอช่องนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจผมเข้ามาติดตั้งชุดครัวชุดนี้ แล้วก็สั่งทำหน้าบานกับผมด้วยนะครับ แล้วก็อุตส่าห์รอคิวผมต้องนานด้วย <laughs> ครับผมเพราะว่าที่ว่าคิวนานเพราะว่าผมยังมีทีมเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ ทำหน้าบานทำโครงสร้างนะครับ แล้วก็ พ่นสีนะครับผมก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเผื่อผมมีผลงานชุดใหม่ๆเข้ามานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ